มันเจ็บนะที่เรารักกันแต่เราไปต่อด้วยกันไม่ได้มันเจ็บนะที่เรารู้ว่าเธอคือคนที่ใช่แต่เราไปต่อกันไม่ได้สุดท้ายสุดอะเออเราจริงเราอาจจะไม่คล้ายว่าเจ็บชิบหายเลยก็ได้แต่แค่ว่าเจ็บนะเฉยแต่คนฟังเวลาฟังเพลงนี้จบอะต้องเข้าใจคำว่าเจ็บชิบหายมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะคุณแทน Lipta
สวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆวันนี้เตรียมแว่นมาเพราะว่ารู้ว่าการจะเป็น Teayii จะต้องรวบผมและจะต้องมีแว่นที่เห็นสายตาอย่างนี้
แน่นอน แน่นอน
อันนี้อันนี้
เราใส่ไว้ว่าชนการนี้คุณแทนยี่
ได้ <laughs>
พี่แทนขอบคุณนะคะสำหรับการมาสัมภาษณ์
ขอบคุณมากครับ
Teayii Talk วันนี้ไหลๆเนาะพี่เนาะ
ดีใจมาก
อยากคุยมากเอ้ย
<laughs>
พอเราได้สัมผัสไง
ครับ
คุณแทน Lipta มีแกนกลางที่ strong มาก
อืม
ขอใช้คำนี้เลย
ครับ
เปิดคำถามรายการเหมือนทุกเทปวันนี้หัวใจคุณแทน Lipta เป็นไงบ้างคะ
ดีมากครับรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ เรา ตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดคาโตะเนี่ยแก่กับผมห้าปีแก่กับพี่แทนห้าปีวันที่เราเริ่มวงกันเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคาโตะอันนั้นอายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเราอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดใช่ไหมเริ่มวงกันมาเนี่ยเอ่อคาโตะเคยพูดคำหนึ่งไว้ว่าไอ้แทนตอนมึงอายุสามสิบขึ้นน่ะมึงจะเก่งขึ้นเราก็ไม่เคยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่คำเนี้ยเพราะว่าเขาอะแก่กับเราห้าปีเขาจะนำเราไปนิดหนึ่งใช่ไหมครับวันที่เราสามสิบอะเรารู้สึกว่าเป็นวันที่เราแบบเรื่องงานมัน settle down และมันทำแล้วเหมือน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 เราสะสมความสามารถเรามาสิบกว่าปีเนี่ยแล้วเราก็มันก็มาออกผลในปีที่สิบจริงๆด้วยในวันที่เราสามสิบขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ห้า หก เจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่อายุสามสิบมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทำงานแบบ ปูดปาดมากอะทั้งเรื่องทำเพลงทั้งเรื่องวงทั้งเรื่องค่ายทั้งเรื่องทุกอย่างรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนเราได้ใช้ full potential ของเรามากๆในการทำงาน
Part หนึ่งที่เตยสนใจมากเลยคือ part การเป็นโปรดิวเซอร์พี่แทน
ครับ
เพราะว่าเตยอ่ะแบบเวลาเรากินข้าวกันหรือพี่แทนไปเล่นเปียโนบ้านบ้านเตยพี่แทนก็จะเป็น
อืม
feel ว่าเตยชอบคำพูดหนึ่งพี่แทนแต่ไม่รู้พี่แทนลืมไปหรือยัง
จริงเหรอพูดอะไรอ่ะ
พี่แทนหันมามองหน้าเตยเพราะเตยกำลังเตยอ่ะวันนั้นเตยเมา
จริงๆอ่ะมันมันพูดไว้เยอะมาก <laughs> เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
พี่แทน หนูเมาแล้วหนูก็ไปนั่งเกาะดูพี่แทนเล่นเปียโนหนูบอกโหพี่แทนเก่งว่ะแล้วพี่แทนก็หันมาพูด
อืม อืม
tagline หนึ่งที่เตยจำถึงทุกวันนี้
ว้าวแฮชแท็ก
พี่บอกว่าเตยพี่แทนเก่งจริง
<laughs> ไม่ใช่พูดเหรอบ้าไม่พูด
เตย พูดพี่แทนเก่งจริงพี่แทนเป็นคน
เพราะพี่อาจจะเมาด้วย
<laughs> พี่แทนเป็นคนพี่แทนเป็นคนรู้ว่าพี่แทนเก่งอะไรและทำอะไรได้ดีพี่แทนพูดประโยคนี้
อืม
อันอันเนี้ยอันเนี้ยพี่แทนพูดประโยคนี้แล้วเตยรู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์ไม่ไม่ต้องเก่งมันเมาด้วยไงมันเลยตีความมนุษย์ไม่ไม่ต้องเก่งทุกเรื่องรู้ว่าเราเก่งอะไรแล้วทำอันนั้นให้มันดี
ใช่
ใช่แล้วแล้วเตยก็เลยชอบความแบบความเป็นสายโปรดิวเซอร์พี่แทนเพราะพี่แทนจะรู้ตัวว่าพี่แทนต้องแต่งเพลงยังไงอะไรเงี้ยเตยอยากให้พี่แทนแบบเล่า part นี้หน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าพี่แทนแต่งเพลงด้วย
บางคนอาจจะยังงงอยู่ว่าคำว่าโปรดิวเซอร์
ค่ะ
ในในแง่ของการทำเพลงคืออะไร จริงๆมันคือถ้าจะเรียกแบบง่ายๆมากๆ มันคือหัวหน้างานที่จะทำเพลงหนึ่งเพลงให้จบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการเป็นโปรดิวเซอร์บางคนไม่ต้องแต่งเพลงเองก็ได้
ค่ะ
แต่สามารถไป select หรือสามารถไป brief คนแต่งเพลงก็ได้ หรือบางคนเป็นโปรดิวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์สายฮิปฮอปก็จะทำดนตรีทำ beat ทำกลองทำ groove อย่างเดียวและแรปเปอร์เข้ามาแรปแต่ว่าพี่แทนเป็นโปรดิวเซอร์สายเขียนเพลง หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเพลงที่เรา
อ่า
produce ส่วนมากเราจะเขียนเพลงเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคุมตั้งแต่เขาเรียกว่าดู content โดยรวม สมมุติว่าเออเตยเตยเตยมาเตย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 มาเลยแล้วแบบเตยอยากพูดถึงความรักที่ผิดหวังสมมติพูดความรักที่ผิดหวัง
แต่เป็นนักร้องพูดเลยพูดเลยเออแต่เป็นนักร้อง
เราก็จะโอเคมาก ความรักที่ผิดหวังของเตยคืออะไร เราก็จะค่อย crack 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 มาดู แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค เราก็จะสมมุติว่าเนี่ยเราให้เตยเตยพูดไปเลย เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพูดไปเรื่อยเลยความรักของเตย แล้วเราก็จะคำไหนที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้ หรือมันนำมาเป็นเพลงแล้วมันจะทำแล้วเราคิดว่ามันจะไปได้ดี เราก็จะค่อยๆจดในโทรศัพท์เราไปเรื่อยพอเราได้คำมาสมมุติเราได้อะสมมติเลือกมาสัก quote หนึ่งสิสมมติว่าเตยจะจะปล่อยซิงเกิลแรกของตัวเอง
อ่ะ
แล้วสมมุติว่ามีสัก quote หนึ่งเนี่ย เอาเอาเอาเป็นต้องยาวมากนะเอาแบบเป็นแบบเป็น hook ได้อะไรเงี้ย
เจ็บชิบหาย
อืม
ที่รักกันแต่ไปต่อกันไม่ได้
อ่าเจ็บชิบหายที่รักกันแต่ไปต่อด้วยกันไม่ได้
ไปต่อกันไม่
อย่างเงี้ยพี่แทนเนี่ยสมมติพี่แทนได้คำนี้มาเนี่ยพี่แทนก็มีหน้าที่แล้วคราวนี้มาเข้า part เขียนเพลงแล้วเราก็ต้องเบรกออกมาว่าท่อนฮุกเราจะพูดว่าอะไร เราจะเอาขึ้นฮุกมาเลยเพราะมันก็เจ็บชิบหายหรือเปล่า
อือหือ
หรือว่าเราจะคำเก็บคำนี้ไว้ช่วงท้ายของเพลง สมมติว่าเราบอกว่ามันเจ็บนะที่เรารักกันแต่เราไปต่อด้วยกันไม่ได้ มันเจ็บนะที่เรารู้ว่าเธอคือคนที่ใช่แต่เราไปต่อกันไม่ได้ ตึ๊ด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 มาถึง สุดท้ายสุดอะเออเราจริงเราอาจจะไม่คล้ายว่าเจ็บชิบหายเลยก็ได้แต่แค่ว่าเจ็บนะเฉยแต่คนฟังเวลาฟังเพลงนี้จบอะต้องเข้าใจเขาว่าเจ็บชิบหายมันเป็นยังไง
อ่ะ วู้ วู้
<laughs> อ่ะเนี่ย
คุณแทน
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละเพลงนี้มัน่ก็ต้องอธิบาย
ใช เข้าใจ
แต่เราก็ต้องสมมติว่าอันนี้ท่อนฮุกเจ็บนะที่เรารักกันแต่เราไปต่อกันไม่ได้
ค่ะ
เจ็บนะที่ฉันรู้ว่าเธอใช่แต่เราไปต่อด้วยกันไม่ได้ มันเจ็บแค่ไหนรู้ไหมที่เราต้องเห็นเธอเดินจากไปโดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย สมมตินี่คือท่อนฮุกเนี่ยมันคือมันคือความให้มันจำมันเจ็บนะตึ๊ดตึ๊ดมันเจ็บนะตึ๊ดตึ๊ดมันเจ็บรู้ไหมตึ๊ดตึ๊ดแล้วมันเจ็บแล้วแล้วเราก็ต้องมาปิดด้วยคำประโยคทองคำแต่ซึ่งยังคิดไม่ออกสมมติเจ็บที่เรารักกันมากพอแต่เราไปต่อกันไม่ได้ มันจบ
พี่สักโปรเจกต์หนึ่งอันเนี้ยเข้มข้นอยู่
จริงๆอ่ะเคยคุยเรื่องนี้บ่อยนะ
ใช่อยากทำโปรเจกต์หนึ่ง
คุยบ่อยว่าแบบเออจริงๆเนี่ยอ่ะสมมติปุ๊บเนี่ยอันนี้ได้ท่อนฮุกแล้วเราก็ต้องมาดูว่าท่อน verse ท่อน pre เราจะพูดถึงเรื่องอะไรท่อน verse วันนี้สมมุติว่ามันคือ position ตรงนี้มันคือคนที่คนกำลังจะเลิกกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่อน verse เราจะต้องเริ่มพูดว่าวันนี้ฉันมองสายตาเธอแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเดิมตึ๊ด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 ท่อน pre เอ่อมันถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจบางอย่างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ ท่อนฮุกก็คือบทสรุปของเพลงก็คือมันเจ็บนะที่เรารักกันเราไปต่อกันไม่ได้ อันนี้ก็คือเพลง อันนี้คือหน้าที่เราที่เราต้องวาง road map แล้วเราต้องวางไม่ให้มันเราต้องวางกรอบให้มันเพราะถ้าเราไม่วางกรอบเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย วาง road map เสร็จปุ๊บก็โปรดิวเซอร์ก็พอเขียนเสร็จปุ๊บคุยนักร้องดูเรื่องแนวเพลงดูเรื่องคีย์ดูเรื่องอะไรปบจบ ทำดนตรีอัดร้องเสร็จมาเป็นเพลง
หนูถามแบบ layer นิดนึง หนูอยากรู้ว่าพี่แทน balance ยังไงให้เพลงแต่ละเพลงยังมีลายเซ็นความเป็นนักร้องของคนนั้นอยู่ ยังคงตัวตนที่ไม่ใช่แบบร้องแล้วเห็นอย่างเดียวว่า เฮ้ยนี่คือแทเพลงของ TanLipta ใช่
มันจะมีอยู่สองอย่างครับคือคนที่มาให้พี่แทนทำเพลงให้อะแปลว่าเขาต้องเคยฟังเพลงอะไรของเราบางอย่างแล้วเขาชอบเหมือนเหมือนลายเซ็นเราบางอย่างเขาชอบแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนคนร้องจะเปลี่ยนคนทำดนตรีแต่สุดท้ายสุดเราเชื่อว่ามวลรวมบางอย่างมันยังมีกลิ่นของเราอยู่
อ่า
as a producer เพลงอิงค์วรันธรกับเพลงบิลกินกับเพลงนนทนนท์ กับเพลง Lipta ไม่เหมือนกันแต่มันจะมีกลิ่นบางอย่าง ที่มันพอจะ เอ้ยมันคือคนคนทำคนเดียวกันเปล่าวะแนวเพลงก็ใช่ส่วนหนึ่งวิธีการเอ่อเขียนสัมผัสถ้าลงลึกไปอีกจะเป็นวิธีการ mix เพลงเสียงร้องพี่แทนขอชัดๆหน่อยพี่แทนอยากให้ได้ยินเสียงร้องมันเหมือนสเต็กมันคือเนื้อชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสลัดหรือซอสเกรวี่อะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นวิธีการที่เราเออทำงาน
สำหรับพี่แทนเพลงจากเฉพาะที่พี่แทนเคยแต่งเพลงไหนที่พี่แทนรู้สึก ฟังแล้ว เราแต่งแล้วรู้สึกว่าเจ็บที่สุด
เจ็บที่สุดหรอ
เอาเอาแค่เจ็บที่สุดก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีที่สุดหลายอันอยากรู้
มันเป็นเพลงแบบเจ็บจี๊ดหัวใจตัวเองแล้วกัน
อ่า
แต่มันเป็นเพลงที่ดังมากแต่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบเออมันพอดีจังหวะชีวิตมากเลยชื่อว่าเพลงขอให้เธอเจอคนแบบเธอเพลงนี้เขียนกับคาโตะแล้วก็เพลงนี้เออเป็น Lipta featuring กับวงมีนคือเพลง Lipta มันมีเพลงชื่อ Good Luck ก่อน ขอให้เธอโชคดีกับคนที่เธอรักแบบ ขอให้เธอโชคดีเลยขอให้เธอโชคดีเลยเพอไปมีอะไรเลยเพลงวงมีนก็มีคล้ายๆเพลงนั้นผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเออ Strong แบบถ้าฉันไม่เคยเลิกกับเธอชีวิตฉันคงไม่ไม่ดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราทำเพลงด้วยกันอะเอาประมาณมวลรวมประมาณนี้ดีกว่าเพลงนี้ขอให้เธอเจอคนแบบเธอมันพูดถึงว่าคนเราทำอะไรไว้อะเราก็ได้ย่อมย่อมได้สิ่งนั้นมันคือเป็นคำสอนที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กมีพระท่านบอกเอาไว้แบบประมาณว่าแบบเนี่ยเราทำอะไรก็ได้เราก็ได้สิ่งนั้น เราคิดอะไรแล้วมันก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้วันที่เธอทำฉันเจ็บมากๆอะ วันหนึ่งอ่ะฉันก็อยากให้เธอเจอคนแบบเธอฉันอยากให้เธอได้โดนแบบที่ฉันโดนบ้างเธอจะได้เธอจะได้เข้าใจสักทีว่าสิ่งที่เธอทำกับฉันอ่ะมันรู้สึกยังไงจริงๆเพราะถ้าเราไม่ได้โดนกระทำอ่ะเราไม่มีทางรู้สึกหรอกถ้าเราเป็นคนกระทำไปเรื่อย
เจ็บจริงท่อนฮุกร้องไงพี่ท่อนฮุก
ขอให้เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉันขอให้เธอทำอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นพูดอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นแบบเดียวกับที่ฉันโดนแล้วท่อนฮุกแล้วท่อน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 บริดจ์มันจะมี ถ้าเธอทำดีขอให้เธอได้ดีถ้าเธอทำเลวขอให้เธอได้เลวจำเอาไว้จำเอาไว้จำเอาไว้ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพลงมันมีความแบบเจ็บจี๊ดแต่ว่าเพลงมันสนุกนะแต่เราแค่แบบมันมาในช่วงชีวิตของเราตอนนั้นพอดีมั้งมันก็เลยแบบเอ้ยมาเว้ย
อุ้ยหนูชอบคำพี่แทนมากนะคำพี่แทนเป็นคำเป็นคนเป็นเป็นคนเขียนเพลงที่คำง่ายจริงแล้วก็เจ็บจะเจ็บเจ็บเลยจะสดใสสดใสเลยจะข้างรักข้างรักเลย
ใช่เพราะเราจะมีหลายโหมดไอเพลงนี้จะเป็นเพลงแช่งหรือเพลงแบบอีกโหมดหนึ่งแต่ปกติถ้าเป็นงานเราจริงๆอ่ะ เราก็จะเป็นเพลงแบบเพลงสดใส
อ่า
<laughs> เพลงเอ่อเพลงคนแบบคลั่งรักเพลงแอบรักเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสไตล์เรา
เพลงที่พี่แทนรู้สึกว่าข้างรักที่สุดที่เคยแต่ง
มีสองเพลง
ค่ะ
ที่คลั่งรักที่สุดเลยคือปกติเป็นคนแต่ก่อนอ่ะเป็นคนรู้สึกว่าการเขียนเพลงรักเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าจะทำยังไงให้เขียนแล้วไม่เลี่ยนคือเรารู้สึกว่าเป็นเราบางครั้งเรากินอาหารหวานมากๆมันก็จะหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าทุกวันนี้แพลตฟอร์มหรือว่างานที่เราทำอ่ะมัน need อะไรแบบนี้เพลงแรกเลยที่ไม่เคยคิดว่าจะเขียนได้คือต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเพลง คลั่งรักที่จะเขียนยังไงให้รู้สึกไม่เลี่ยนกับตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเธอชุดขาวคือ
แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็พยายามแบบเราจะพยายามไม่เขียนว่าฉันจะรักเธอไปตลอดชีวิตฉันจะอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าคำพวกนั้นมันอาจจะไม่ใช่คำของเราเราจะพูดว่าต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงอ่ะมันจะหมายถึงเธอเนี่ยอาจจะเป็นคำของเราเรารู้สึกว่าเออคำนี้มันอาจจะมันมันมัน
ค่ะ
มันน่าจะแปล as in เท่ากับสมมติฉันจะรักเธอไปตลอดกับต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นเนี่ยพี่แอนเชื่อว่าความหมายมันอันเดียวกันแต่แค่วิธีการพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบเรามากกว่าแล้วก็ถ้าเพลงครั้งแรกอีกเพลงหนึ่งเพลงชื่อว่าแฟนผมน่ารัก
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
อันเนี้ยมันเกิดจากว่าโทรไปหาโบเมลดามาเพราะว่าต้องทำเพลงให้โบเมลดาแล้วก็ถามว่าเหมือนเนี้ยเหมือนทำเมื่อกี้เลยโบมี quote อะไรไหมหรือแบบอยากให้เราทำเพลงเกี่ยวกับอะไรเพราะตอนนั้นยังไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จักกันมากพี่แอนหนู happy มาก จบ <laughs> หนู happy หนูมีความหนูมีความรักที่ดี หนูแบบเนี่ยดีมากชีวิตตอนนี้อยาก คนที่แบบ
ยาก
happy มากๆเนี้ย
คนที่ happy ใช่เข้าใจ
ใช่เราก็แบบได้ ถ้าเธอ happy มากฉันจะทำแบบสดุดีความ happy ของเธอก็เลยแบบรู้สึกว่าโบเป็นคนแมน boy ๆเขาชอบพูดคำว่าผมแล้วเราเคยฟังเพลงเฟย์ฟางแก้วตอนเด็กเราได้ยินเฟย์ฟางแก้วแล้วผมรักคุณผมรักคุณอย่างเงี้ยรู้สึกว่าผู้หญิงพูดผมเหมือนเหมือนผู้ชายพูดขะกับผู้หญิงพูดผมหรือครับมันน่ารัก
อืม เออพี่แทนเวลาผู้หญิงพูด
ครับ
ครับกับผู้ชายรู้สึกยังไงอะ
ใช่น่ารักน่ารักรู้สึกว่าเบิร์ดเป็นอะไรที่แบบ <laughs> เสียงมีเสียงสวรรค์ผมด้วยเว้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงสวัสดใครพูด เสียงตามสาย
<laughs> เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แล้วยิ่งแบบมันเหมาะกับเขาอ่ะก็เลยแบบเออการที่เขามาร้องว่าผมแล้วก็ครับแฟนผมน่ารักจังเลยครับแต่คำว่าครับที่เขาร้องอ่ะถ้าเป็นสังเกตดีในในในเพลงอ่ะมันจะมีจริตบางอย่างนะไม่ใช่แบบแฟนผมน่ารักจังเลยครับแฟนผมจังเลยครับมันจะมีความครับนิดนึงอ่ะซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่น่ารักมากของเขาแล้วก็เพลงมันก็เลยออกมาแบบคนก็เลยชอบเยอะเพราะว่ามันเรียวมันเรียวขั้นสุด
สำหรับคนนอกมองพี่แทนอีเวนเตยเองก็จะแบบพี่แทน strong
อืม
เป็นคนแบบเป็น working part เป็นนักร้อง
อืม
ทุกอย่างครบอะไรเงี้ยอยากรู้ part อกหักผิดหวัง
อืม
อะไรคืออยากให้เล่าเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองอกหักและผิดหวังในชีวิตอะ เป็นวิทยาทานแล้วผ่านมาได้ยังไง
จริงๆก็เคยมีแฟนมา
ค่ะ
ครับแล้วก็แต่เวลาเราเลิกกับใครเราก็จะเสียใจใช่ไหมเราเสียใจว่าเราเออมันไปต่อด้วยกันไม่ได้แต่ว่าตอนที่คบกับแฟนคนก่อนก่อนนั้นเนี้ยจะมีความช่วงอายุมันจะแบบยี่สิบกว่ามันก็จะมีความแบบวัยรุ่นอยู่นิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็ทำเราก็ทำดีที่สุดณวันนั้นแล้วเราก็ไปต่อกันไม่ได้เราก็จะมีความเข้าใจบางอย่าง เพราะว่ามันก็ต้องมีจุดเกิดเหตุว่าทำไมเราถึงเลิกกันแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวเองอาจจะมี sensitive issue อยู่ประมาณ สองสาม เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องครอบครัว
ค่ะ
เรื่องสองคือเรื่องหมา เรื่องสามก็น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เรื่องครอบครัวเป็น sensitive issue มากของตัวเองเพราะว่าเรา โตมากับ ครอบครัวที่อบอุ่นมาก
ค่ะ เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืม
ได้ได้ได้ เราเราได้เนาะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
เออทิชชู่
ไม่เป็นไรคือเราเป็นคน โตมาครอบครัวที่อบอุ่นมากอ่าในชีวิตเราเนี่ยเวลาเรา มองความแน่นอนความไม่แน่นอนในชีวิตอะ ถึงแม้อะไรจะเปลี่ยนแปลงใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่าครอบครัวคือสิ่งที่เรา รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนในชีวิตเรา คราวนี้พอ วันหนึ่งที่สิ่งที่เรามั่นใจมากๆว่าที่เราเคยคิดถือเสมอว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เรา ชัวร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ผิดหวัง ถือว่าเป็นการอกหักแบบ ครั้งแรกก็ได้แต่มันไม่ใช่เกิดจากแฟนอ่ะ มันเกิดจาก พ่อก็เลยเป็นอะไรที่สู้มาประมาณ หกเจ็ด ปี อันนี้คือสู้แบบ มากๆสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดในชีวิตตัวเองก็เกิดหลายๆอย่าง เรื่องการพ่อแม่หย่ากันเนี่ยเราว่าเป็นเรื่องที่ปกติ เราเคยเห็น เราเคยดูหนัง เราเคย เห็นจากครอบครัวหรือว่าญาติๆคนอื่นก็มีบ้างแต่ พี่แทนก็กล้าพูดว่าสิ่งที่เราเผชิญมา คนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เช่นการขึ้นศาลเป็นต้น ขึ้นศาลมาประมาณท่านนับเลยนะประมาณสี่ปี สี่ห้า ปีและยังและยังอยู่ใน process นั้นอยู่วันทุกวันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเลย เอ่อกล้าพูดเลยว่ามันเหนื่อย เราขึ้นศาลจนเรามี outfit ขึ้นศาลอะเข้าใจว่ามันเหมือน outfit เล่นคอนเสิร์ตอะ outfit โอ้เราไปศาลโอเคต้องแต่งตัวแบบเนี้ยนี่คือชุด ที่วันนี้ต้องขึ้นศาล แล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่น่าภูมิใจโคตรเลย เป็นอะไรที่แบบไม่เคยอยากพูดเลยเลยเคยพูดไปครั้งหนึ่งเองพูดครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนั้นมันพูดด้วยความอัดอั้นตันใจมากว่าที่ชีวิตกูมาถึงตรงนี้เลยวะ แล้วก็แม่กูแบบ ในวัยที่เขาแบบ ควรจะ settle down แล้วเขายังต้องมา มันเหนื่อย อะไรแบบเนี้ย เหมือนเรา ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะอีกคนที่เรากำลังสู้อยู่ คือพ่อเรา มันก็เลยแบบ คือถ้ามันเป็นคนอื่นน่ะ ซัดแบบ ไม่รู้เรื่องแล้วอะเพราะว่า คนที่ถูกทำร้ายคือแม่แต่อีกฝั่งหนึ่งแม่งคือพ่ออะ เอ่อเพราะฉะนั้นมันเลย มันเลยแบบมันเลยเหนื่อยมากของทุกคน และไม่ไม่จบสักทีสี่ห้าปีมันนี่ก็ยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออนั่นแหละคือความ ผิดหวังแล้วก็ เจ็บแล้วก็เหนื่อย part หนึ่งของชีวิตที่รู้สึกว่า เออ โอเคเนี่ยแหละคือความผิดหวังของชีวิตที่ตั้งแต่เด็กเราไม่เคยเจอเพราะว่าอย่างที่บอกครอบครัวเรามันอบอุ่นแล้วก็งานเราก็ดีงานเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอ้ยหูหนูลุ้นมากพี่แทนเช็ดน้ำตาได้นะ
อืม ไม่เป็นไรได้ได้ไม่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 โอเค
เราร้องไห้ได้ดิโอเค มันเป็น part อกหักที่หนูเข้าใจ
อืม
เพราะมนุษย์มีอกหักได้หลายเรื่องนั่นแหละ
ใช่
แล้วหนูถามต่อนิดนึงแล้วว่า
อืม
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พี่แทนบอกก็เป็นการอกหักมันมันเหมือนมี quote เตยอันนึงก็คืออย่าแตกสลายฟรีอกกอดบทเรียนกลับมาบทเรียนที่พี่แทนได้จากเรื่อง ใจสลายเรื่องนี้คืออะไรเอ่ย
คือโคตรคลีเช่เลยนะแต่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริง
ค่ะ เข้าใจ
อันนี้มันคือจริงแบบ
มันคือเรื่องจริง
แม้กระทั่ง คนที่เลี้ยงเรามาคืออย่าไปนับภาษาเลยคนที่เราคบเลยอะคนที่เราคบคือเรามาเจอกันตอนโตเรา เรามาเจอกันตอนที่เราอะไรอย่างนี้แล้วอะคนที่แบบ อุ้มเรามา มันโคตรไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นบทเรียนก็ ก็เลยรู้สึกว่าพอความแน่นอนความไม่แน่นอนอ่ะ มันก็ทำให้เรา อยู่กับปัจจุบันเยอะ ฝรั่งเขาพูดประมาณว่าแบบ one day at a time
ค่ะ
เพราะงั้นก็ ค่อยๆวันไหนต้องวันไหนรู้ละมาละหมายหมายศาลมาทนายมาบอกโอเคแทนเดี๋ยวอีก สองอาทิตย์ไปศาลนะครับคนที่เราไปเจอที่ศาลหรือบางครั้งเราไปเจอข้างนอกเคยเจอบ่อยข้างนอกอ่ะมันเหมือนกรรมมันยังวนเวียนกันอยู่ มองตา เขาไม่ใช่คนที่เรารู้รู้จักแล้ว
คราวนี้เตย ปรับโหมดแล้วกันพี่แทน
ดีมาก
ปรับโหมดโอ้โหตอนแรกก็คาดหวังว่า TanLipta จะเล่าเรื่องสาว
อืม
<laughs> จะ feel แบบว่าอกหักมากี่ครั้งเจ็บที่สุดอะไรอย่างนี้
อืม อืม
หนู อยากไป part ความเชื่อดีกว่า
อืม
ความเชื่อในพี่แทนนะวันนี้แบบพี่แทนเชื่อในตัวเองยังไงบ้าง
เชื่อในตัวเองยังไงบ้างเหรอ
ค่ะ หนูว่าชอบหนูชอบหนูเห็น energy พี่แทนจะ grounded และพี่แทนมีความเชื่อในตัวเองมากหนูอยากหนูอยากถามเรื่องเนี้ยหนูว่าดีนะ
เชื่อในตัวเองอ่ะพี่แทนบอกอย่างหนึ่งเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เตยพูดกับพี่แทนว่าเนี่ยพี่แทนรู้ว่าพี่แทนทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอย่างหนึ่งคือพี่แทนรู้ว่าพี่แทนไม่เก่งอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่พี่แทนยอมรับกับตัวเองตั้งแต่แรกว่าฉันไม่เก่งอะไรพี่แทนชอบทำเพลงได้ชอบเขียนเพลงแต่พี่แทนร้องเพลงไม่เพราะพี่แทนต้อง accept อันนี้ให้ได้ก่อนอย่างแรกพี่แทนก็หาคนที่ร้องเพลงดีไปอยู่กับพี่แทนพี่แทนก็ไม่ต้องไปลองสู้กับเขา เพราะเขาอันนี้เขาทำไม่ดีกับพี่แทนพี่แทนทำดนตรีไม่ได้เก่งมากแต่พี่แทนเขียนเพลงได้พี่แทนก็ไปหาคนทำดนตรีมา คำถามคือว่าพี่แทนพี่แทนเชื่อว่าพี่แทนต้องเชื่อตัวเองและพี่แทนต้องเชื่อคนที่เขาเก่งกว่าพี่แทนให้ได้
อืมอู้
ใช่ป่ะเพราะว่าเราถ้าเราเชื่อต่อตัวเองอะ และเรา เราไม่สามารถไปบอกเชฟอาหารญี่ปุ่นได้ เพราะเขาเขาเรียนมาเขาทำมาเขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วแต่เราแชร์กันได้
ค่ะ
เราแชร์ vision เราแชร์เพราะว่าสมมติว่าเราคือหัวหน้างานแต่ว่าในใน detail บางอย่างเราก็ปล่อยเพราะเรารู้สึกว่าเขาทั้งซ้ายทั้งขวาเราอ่ะเขามีคนที่เก่งกว่าเราและเขาก็เข้าใจในงานเขามากกว่าเราบางครั้ง
อืม
บางครั้งเราต้อง แต่ความปล่อยนี่บางครั้งมันครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่า เราเป็นคนชอบทำเองทุกอย่าง
อืมค่ะ
แต่ห้าหกปีหลังเนี่ยเราก็เริ่มปล่อย เพราะรู้สึกว่า เราไปคนเดียวอ่ะมันไปได้แต่มันไปไม่เร็วถ้าเป็นทีมมันไปได้แล้วมันไปได้เร็ว
แล้วหนู อยากถาม moment แบบ moment ไหนที่พี่เพลงไหนหรือว่าการทำเพลงไหนละกันจะชอบถามเรื่องคำกับพี่แทนเราชอบนั่งคุยกันว่า
อืมอืม
แต่อยากรู้ว่าแบบเพลงไหนที่พี่แทนรู้สึกว่าเพลงนี้แต่งยากที่สุดแล้วตั้งแต่แต่งมา
อืม ลบไม่ได้ช่วยลืมเป็นเพลงที่เขียนยากที่สุดเพลงหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ภูมิใจกับเพลงนี้มากเพราะว่าเราขุดกันแบบพี่แทนเขียนเพลงนี้กับน้องข้าวสองคนแล้วเราก็ขุดกันแบบขุดกันจนจนมันได้นั่นคือเพลงเพลงที่ที่รู้สึกไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันนั้นมันเขียนกันออกมากันได้คำอย่างเช่นแบบคำว่าลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอ่ะ มันไม่มีทาง
ลืมใครสักคนว่าเรายังรัก
ลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นอย่างจริงมันง่ายมากมันเป็นคำที่คนก็ใช้กันบ่อยแต่รู้สึกว่าการสรุปคำว่าลบไม่ได้ช่วยลืมอะรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบเราก็ดีใจนะที่วันนั้นมันหลุดกันเองสองคนออกมาได้หรือว่า คำว่าลบดวงดาวทุกดาวลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ลบอะไรก็ตามสุดท้ายแต่ถ้ายังรักอยู่การลบมันไม่ได้ช่วยให้ลืมอะไรอย่างเงี้ย
จริง
จริงจริงเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พูดเสมอว่าเป็นเพลงที่ที่เราภูมิใจแต่ถ้าเป็นเพลงที่แบบชอบที่สุดตลอดกาลของตัวเองเลยและพูดคำนี้ทุกครั้งที่เราเป็นคนถามว่าชอบเพลงไหนตัวเองทำที่สุดเนี่ยเพลงชื่อว่าถ้าฉันเปลี่ยนใจเธอได้ของวง Lipta อายุมีอายุประมาณตอนเราเขียนเพลงนี้มันตอนอายุ สิบแปด สิบเก้าเป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ทุกวันนี้กลับมาฟังอ่ะมันเหมือน มันเหมือนเราฟังเพลงจากศิลปินที่เราชอบแต่ไม่ใช่เพลงของเราอ่ะ
เข้าใจวู้
เออ
อ่าเป็น moment แห่งความทรงจำ
เพลงเดียว เพลงเดียวเลยที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือเพลงของคนอื่นเพราะว่ามันง่ายมากแล้วมันไม่มีอะไรเลยแต่แค่ว่ามันเป็นเพลงที่เราเก็บไว้เนี่ยมันคือแบบ favorite most ผ่านมา ยี่สิบ ปีเราทำเพลงมาเป็นหลักโหเยอะมากเลย สาม สี่ ห้าร้อย เพลง แต่เพลงนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งในใจทุกครั้งที่เวลาใครถาม
ท่อนท่อนท่อนที่ชอบ
If I could change anything เดี๋ยวนะ อ๋อ If I could change anything I would change everything that made us apart
ว้าว
เออ
โอ้
<laughs> เขียนภาษาอังกฤษตอนนั้น <laughs> ไม่รู้เขียนทำไมไม่เข้าใจ
วู้
If I could change anything I would change everything that made us apart คือถ้าฉันเปลี่ยนอะไรก็ได้ฉันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่ทำให้เราไม่อยู่ด้วยกันมาก่อนการปะ <laughs> เออ
โอเคค่ะงั้นมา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 ถึงประประมาณนี้เนาะหนูอยากรู้สุดท้ายแล้วแหละ
อืม
คนอย่างพี่แทน Lipta มีสิ่งที่กลัวไหมคะ
ถ้าพูดเอาขอแยกสองเป็นสองประเด็นแล้วกันเรื่องชีวิตกับเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องงานเนี่ยเคยเคยเคยมีแวบหนึ่งเคยกลัวเขียนเพลงไม่ได้แล้วว่ามันเป็น สิ่งที่นักแต่งนักเขียนเพลงทุกคนกลัวหมด แล้วเราก็รู้ว่าวันหนึ่ง เราจะเขียนเพลงไม่ได้ success เท่าทุกวันนี้เพราะมันคือเรื่องของกาลเวลามันคือเรื่องของเทรนด์มันคือเรื่องของอายุเราเคยกลัวอยู่ช่วงหนึ่งแต่เรารู้สึกว่า วันหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนเพลงก็ได้ วันหนึ่ง Lipta อาจจะงานน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็กลัวนะเราก็เหมือนแบบเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราสร้างกันมา อันนั้นคือสาเหตุทำไมเราถึงทำค่ายเพลง เพราะบางครั้ง เราอาจจะเปลี่ยนตัวเอง ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นบริหารเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว เราเจอน้องคนหนึ่งที่ตอนนั้นเขาไม่ได้มีงานอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองกลุ่มเขาดูคือข้าวเฟลโลเฟลโลเนี่ยเราก็ มาเขียนเพลงด้วยกันเขาก็ช่วยเราช่วยเราจนวันนี้เขาได้เป็นโปรดิวเซอร์เขาได้เขาได้ทำเพลงของเขาเอง
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่านี่มันเป็นเด็กในค่ายเราก็เหมือนกันเราก็พยายามให้ทุกคนเราเราพยายาม educate แล้วเราพยายามผลักดันให้ทุกคนเขียนเพลงเองแต่เรามีหน้าที่
อืม
ตัดขอบเรามีหน้าที่กลุ่มเรามีหน้าที่ผลักเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบสิ่งหนึ่งสิ่งที่เรากลัวมาทั้งทั้งชีวิตอะแต่จริงมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าวันนี้เรา ส่งต่อ มันคือการ
ค่ะ
pass it forward ให้กับคนอื่น เพราะเราเคยถูกส่งต่อมาจากพี่บอยเขาก็ส่งต่อมาเราก็ส่งต่อ แล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำแบบนี้ไปตลอด เพราะมันก็มีช่วงหนึ่งที่เราได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราก็สุดในวันนั้นของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องชีวิต ก็ ไม่ได้กลัวอะไร แค่รู้สึกว่าเข้าใจทุกอย่างที่มันควรจะเป็นที่บ้านแน่นอนมันมีเรื่องของ คุณแม่ก็เริ่มอายุเยอะขึ้น น้องหมาก็อายุเยอะขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งเราว่ามันเป็นสิ่งธรรมชาติที่เราไม่สิทธิ์กลัวได้ แต่เราว่ามันก็
ค่ะ
อย่างที่บอก take it one day at a time
เออ
ก็ค่อยๆ
พี่ต่ออายุหนูเหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละ
แทนได้ต่ออายุเตยเหมือนกันพี่
อืม อืม
เทโอเคขอถาม
จบยังไม่จบเหรอโอเค
ขออีกคำถามนึงคืออะไรรู้ว่าอยากรู้ว่าถ้าไม่ใช่เพลงตัวเองอะ
ได้มา อืม อืม
เพลงไหนที่ติดอยู่ในใจแล้วแบบโอ้โหแม่งแต่งได้ไงวะอย่างเงี้ยขอแชร์ของตัวเองก่อนได้ปะ
ได้
เตยชอบถ้าถ้าไม่ได้จำกัดค่ายไม่จำกัดอะไรเลยอะ
อืม
เตยชอบรถของเล่นอะ
อ๋ออ่ะเป็นคำประมาณความหมายที่ดีมาก
เตยฟัง รถของเล่นอะ
อืม
แล้วแบบอยากจะได้รถคันนั้นอะเมื่อก่อนแค่ร้องไห้เราก็ได้แล้วอะ
อืม
วันนี้มันทำยังไงอะ
อืม
โหเตยเตยเตยแบบฟังกี่ทีเตยกระทืบเท้าทุกรอบเลยอะ
<laughs> จริงคำถามนี้เคยมีคนถามแล้ว แต่เราเคยเคยเลือกไปเพลงหนึ่งแต่วันนี้ขออนุญาตเลือกอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
มีเพลงพี่บอยที่ชอบมาก
ค่ะ
แล้ว มี กลับมา ที่ที่เราถ่ายด้วย
อ่า
คือเพลง Home
โอ้
เพลง Home พี่บอยเขียน แล้ววันนั้นมา Exhibition เอ่ย
ค่ะ
แล้วก็พันร้องให้ฟัง
ค่ะ
ก็ค่อนข้างเป็นเพลงที่รู้สึกว่า ถ้าเพลงอะไรที่แบบ ชอบเออเพลง Home
โอเค
ที่แค่พูดคำว่าชื่อ Home นี่ยัง ขึ้นมานี่เลย
เข้าใจ
นั่นแหละ แล้วก็เคยมาดู Exhibition ของเตยที่นี่ด้วย แล้วก็มี memory ที่ดี กับเพลงนี้ เป็นเพลงที่ ก็มี memory เยอะกับเพลงนี้
โอเค
พอละ พอเถอะ
วันนี้ขอบ
<laughs> พอเถอะ
ขอ พี่พี่แทนขอบคุณมากเลยพี่แทนขอบคุณมากขออนุญาตน้องพาวก่อนพี่แทนทีนึง
ขอ ขออนุญาตดูเทปนี้ก่อนจะตัดลงนะฮะ
<laughs> พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะที่มา
นะ ขอบคุณมากเลย
Teayii Talk วันนี้ได้รู้แล้ว เราไม่เก่งนะพี่
<laughs> โอ้สุดยอด
โอ้ย ผ่านอะไรมาหลากหลาย